สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ก็ไปหาอ๊อดนะครับผมซึ่งก็อยู่ด้านบนนะครับ ช่วงเช้าอย่างนี้นะครับ เราก็จะพาอ๊อดเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะพา ทุกท่านนะครับ ไปดูกระท่อมของเราว่าเราได้ทำเสร็จหรือยังนะครับหรือว่าเราทำยังไงนะครับ เมื่อขุนศึกได้ทำลาย กระท่อมของเรา เมื่อ เดือนที่แล้วแล้วกันนะครับผมน่าจะนานอยู่แหละนะครับผมนั่นไงไพออสนะครับผมสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ต้องบอกว่าอ๊อดกับขุนศึกเราก็จะผูกใกล้ๆกันนะครับยกเว้นแต่แม่แป้นเราจะอยู่ด้านล่างนะครับแม่แป้นเรานี่เราไปโยนหญ้าให้เขาแล้วนะครับผม เอานะครับ ตอนนี้เราไปหาคุณอ๊อดกันนะครับ ผมกับน้องขุนศึกเรานะครับ ขุนน้อยของเรานะฮะ โอเคครับนี่นะครับ ดูดิ เห็นเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดไปเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับ ดูดิ มาดูกันหน่อยนะฮะ นี่ไงครับผมพลายอ๊อดนะครับ อ้าวคุณบานเรานะครับบานเราก็นอนกระท่อมตรงนี้ครับก็ นานพอสมควรนะฮะหลายวันนะครับผม ว่าไงอ๊อดสบายดีป่ะลูก สวัสดีครับคนสุดหล่อ สวัสดีครับสุดหล่อ โอ้โหนะครับ สุดหล่อทักทายแต่เช้าเลยนะครับผม <laughs> ไม่ไม่มีอ่ะบนอ้าปาก บน โอ้โหงายาวเหลือเกิน อ่ะ นี่นะครับนี่จะเป็นพลายอ๊อดนะครับก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ จะนอนตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดไปออกกำลังกายด้วยครับวันนี้นะครับ ก็มาทักทายกันตอนเช้านะครับผม สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับคุณอ๊อดนะครับผมนี่ หญ้าเราอยู่ด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าหญ้าเราหมดแล้วนะครับไม่มีนะครับเราไม่มีหญ้าอ๊อดไม่มีอ๊อด ขอกินเก่งนะครับตอนนี้ เขาเขางวงก็คือขอกินนะครับคือเขาขอกิน ไม่มีอ๊อดไม่มี แม่ไม่มีนะครับไม่มี โอเคนะครับเราไปดู อ่ะขุนศึกกันหน่อยนะครับนี่ ดูกระท่อมของเรา เอฟ ซี ถามหากัน ก็วันนี้กระท่อมเราก็ได้เปลี่ยนแปลงนะฮะตอนนี้ นะดูขุนศึกก่อน ว่าไงสุดหล่อ สุดหล่อว่าไงครับ ว่าไงขุน ว่าไงลูก สบายดีเปล่าสบายดีไหม สบายดีนะ เนี่ย สบายดีไหมโอ้คุณเรา รู้ครับรู้ครับมีรางวัลให้นะครับดูครับอ้าปากแล้ว นี่นะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ แดดอ่อนๆนะครับผมต้องบอกบรรยากาศดีมากนะครับผม นี่นะฮะ ท้องฟ้าก็ อาทิตย์เพิ่งขึ้นนะครับผมนี่นะครับ โอ้โหนะครับเนี่ยสวัสดีคุณบานด้วยนะครับ คุณบาน ก็ถามหากระท่อมเป็นไงบ้างตอนนี้ ดัดแปลงเหรอ
นี่ไง
ดัดแปลงเหรอไม่ให้ข้างหน้านี้จะเป็น อะไรนะจะเป็นเอ่อที่นั่งใช่ป่ะ
ที่นั่งก็เอาไม้
ดัดแปลงอะ <laughs>
<coughs> นอนเปลเอา
นอนเปลเอา
นี่ก็ใช้เวลาฝนตกก็เอาขุนศึกมาอยู่ด้วยได้
อ๋อนี่ฮะคือดัดแปลงตรงนี้จะเป็นอ่า
แค่ย้ายตรงนี้
คือจะเป็นไม้นะครับคือจะนั่งได้นะครับนอนได้นะแต่เรารื้อออกแล้วใช่ไหม
นู่นคุณลืม
คุณศึกรื้อออกแล้วเราก็ไม่ได้ซ่อมแซมนะครับเราก็คือตัดทิ้งไปเลยนะครับคือเอาออกไปเลยเนาะ นี่ฮะ
อย่างบางทีขุนศึกเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาอยากอยู่ด้วยวันนี้ก็
เหรอ
ทำให้มันพังไปซะ เราจะได้เอาออกไง
<laughs> อ่ะเมื่อนอน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือถ้าถ้าก่อนที่ที่มีนี่ใช่ไหมมันเขาอยู่ไม่ได้ไง
อ่านี่นะฮะ
เวลาฝนตกเขาก็อยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย
คุณศึกเราแบบรื้อเลยแล้วก็รื้อไปเลยนะครับก็รื้อออกไปเลยหมดหมดเลยนะ <laughs> จะได้โล่งๆนะครับจะดูโล่งๆจะได้เป็นที่นั่งครับนี่โต๊ะกินข้าวกินกาแฟใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่นะครับผม อ่า วันนี้อากาศดีนะคุณมานะ
อากาศดีทุกวัน
<laughs> อ่าวันนี้ก็นอนที่นี่อยู่เนาะ
อ๋อก็นอนที่นี่ทุกวันนะครับ
อ่านอนทุกวันนะครับผมนอนนะฮะ
นี่ครับเต็นท์ต้องขอบคุณพี่เอื้องนะครับ
ที่เอื้องนะครับอ๋อมี
พี่เอื้อง เอฟ ซี ครับฝากให้มานะครับ
มีเต็นท์ให้นะครับโอ้โหนะครับ นี่ครับสวัสดีตอนเช้านะครับเช้านี้ก็ต้องบอกว่าอากาศดีมากนะครับเย็นนะครับ นี่คุณบานเราก็จะนอนตรงนี้ทุกวันนะครับผม นอนเฝ้าช้างนะครับกลัวคุณศึกจะหลุดอีกทีนะฮะ คุณศึกนี่ได้กลิ่นกวานคือไม่หลุดเลยนะครับถ้าไม่ได้กลิ่นกวานนี่หลุดเลยใช่ไหม
ก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ
<laughs> มันรู้ควานไม่ไม่นอนที่ที่กระท่อมนะครับ คือรื้อเลยนะครับถ้าควานนอนที่กระท่อมคงไม่รื้อนะครับผมนี่นะ โอ้โหนะครับนี่
ก็ หลังๆมาแบบว่าเราก็ว่าจะนอนดูลองดูซิว่าจะหลุดไหมก็ก็ไม่หลุดนะครับ
ไม่หลุดไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดเนาะ
มีวันเดียวเลยหลุด
<laughs> ไม่ได้นอนกระท่อมนี่หลุดเลยนะครับผมนี่คุณศึกเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเช้านี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดนะครับไปเดินออกกำลังกายกันนะครับ ไปเปล่า
ไม่ยังไม่ไปเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าไม่มีหญ้าแล้ว
ไม่ไปเหรอ บาร์เราไม่ไปนะครับเดี๋ยวจะพาอ๊อดไปเดินออกกำลังกายตอนเช้านะครับเดี๋ยวพาอ๊อดเดินออกกำลังกายเสร็จก็จะต้องไปดูแม่แป้นเราด้วยนะครับผม
รู้สึกเราออกกำลังกายอยู่แล้ว
นี่ฮะ นี่ฮะ
สุขภาพไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเพราะว่าของกินเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ของกินต้องมาก่อน
เดินทุกวัน นี่กระท่อมเร็วกระเป๋า
อาหารต้องมาก่อน
กระเป๋า นี่นะฮะก็นี่คุณศึกเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นอนตรงนี้เลยนะครับในช่วงกลางวันก็จะไปอยู่กับเพื่อนๆด้านล่างนะครับผม
สังเกตดูหลักคุณศึกนะครับ
นี่คุณอ๊อดนะฮะ
สังเกตหลักคุณศึกกับพระอ๊อดนะครับดูดูดูหลักคุณศึกก่อน
อะไร
อ่าคุณศึกไม่ได้นอนเฝ้าขี้นะครับ
อ๋อเออเออ
เห็นไหม แล้วลองไปลองมาดูพระอ๊อดนะครับ เราไปดูฝั่งนู้นฝั่งพระอ๊อดนู้น
ไงคุณอ๊อดเป็นไง
ลองลองลองไปดูดิโอ้เห็นไหมครับ
อ๋อนะครับ
อันนั้นคือ
เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ
ต้องใช้รถไถไถนะครับ
<laughs> อ่านะครับผมนี่นะครับก็สวัสดีตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพา อ๊อดไปเดินออกกำลังกายกันตอนเช้านะครับของทุกวันนะครับผม แล้วก็เสร็จ พาอ๊อดออกกำลังกายอาบน้ำดื่มน้ำนะครับเราก็จะไปดูแม่แป้นอีกทีหนึ่งนะครับผมก็สลับกันตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องดู เชือกละเอ่อตอนเช้าเนี่ยดูอ๊อดก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะดูแม่แป้นที่หลังนะครับผม โอเคนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้ก็พาอ๊อดออกกำลังกายนะครับนี่ผ่านบานแล้วก็ยังอยู่กับคุณน้องคุณศึกนะครับผม เราก็จะพาอ๊อดออกกำลังกายนะครับดื่มน้ำอาบน้ำแล้วก็มาผูกไว้ที่หลักนะครับมากินหญ้าต่อนะครับผมแล้วก็เสร็จนั้นก็จะดูแม่แป้นนะครับผมอ๊อดมาแล้วมา อ๊อด เนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับวันนี้เราไม่มีหญ้าให้เขาหอบนะครับ ก็เลยเนี่ยหาหญ้าข้างทางนะครับผมดีเลยครับ โอ้โหวันนี้จะไปไหมเนี่ย อ๊อดไหม ลงมาลูก ลงมา นี่ถ้าเราปล่อยเขากินเขาก็จะจะกินนี้ทั้งวันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องออกกำลังกายช่วงเช้าก่อนนะครับผม อ๊อดมา อ๊อดมาเร็วมา เร็ว มาเร็วมามาอ๊อดพอแล้วมา มาลงมายังขออีกมาเร็วมาพอแล้วมา เร็ว มาเร็วมาลงมา อ๊อดมาลงมา นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะเดินออกกำลังกายกันนะครับวนที่ปางเรานะครับ แล้วก็ผ่านการอาบน้ำแล้วก็ดื่มน้ำนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ มาเร็วลูกมา นี่นะฮะดูครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะพาอ๊อดไปออกกำลังกายกันนะครับผม เป็นภารกิจของทุกวันนะที่เราต้องทำกันเพื่อสุขภาพของช้างนะครับผม เพราะว่าช้างเราเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับนอกจาก กินนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีด้วยนะครับการออกกำลังกายก็จะได้สดชื่นนะครับไม่เครียดนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ บนบ๊ายบายนะเร็วบน บ๊ายบาย กดติดไลค์ติดตามนะครับ